เซตนี้นะครับนะประกอบดีๆเนี่ย คนจูนดีๆนะครับนะไล่สเตอร์แมทๆหน่อยนะครับ สเตอร์ตัวเนี้ยมันจะวางอยู่ประมาณ 16-28 นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ 190 บวกมีแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมช่างเซ๊ะมองเทพนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ชุด 66 ชัก 7 นะ ก็อันนี้ก็เป็นฝา 4 วาล์วของทางร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาที่ มีการ <coughs> เซตโมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประกอบมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เป็นแคมสเปคตัวใหม่นะครับ ในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วย อันนี้เป็นชุดทากาวประกอบนะครับ ก็จะมีประเก็นดินเสื้อตีปอกแข็งนะครับ แล้วก็มีลูกสูบปาดหัวหลบวาล์วเรียบร้อยนะครับ หลบ <coughs> เราก็จะเซตหัวลูกเซตเบ้าฝาไปให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นแคม 4 วาล์วตัวใหม่ล่าสัตว์นะครับ ก็ยกอยู่ประมาณ6 มิล 1เรามาวัด ID ก่อนปั๊บ L24 ID อยู่ 6.0 นะ ไอเสียอยู่ 6.1 มาวัดต่อไอเสีย ไอเสียก็อยู่ 6.0 น่าจะจำผิดน่าจะอยู่ 6.0 6.1 อยู่ประมาณเนี้ย ก็ <coughs> แคมอ่ะถามว่ามันก็ยกใกล้ๆเคียงกันนะ นะครับนะสำคัญนะมันอยู่ที่มุมเปิดมุมปิดนะครับ มุมเปิดมุมปิดนะครับ มันสำคัญตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงหัวเนี่ย รูปทรงเนี่ย ก็มีผลหมดนะครับ แคมอ่ะยกเหมือนกัน แต่ทำไมแรงไม่เหมือนกัน มันก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับนะ มุมปิดมุมเปิดรูปทรง นะครับ เพราะว่าน้องๆบางคนก็ เอาแคมเท่านู้นเท่านี้แต่ยังไม่รู้เลยครับมุมปิดมุมเปิดใช้อยู่เท่าไหร่นะครับ เซตนี้นะครับนะประกอบดีๆเนี่ย คนจูนดีๆนะครับนะไล่สเตอร์แมทๆหน่อยนะครับสเตอร์ตัวเนี้ยมันจะวางอยู่ประมาณ 16-28 นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่190บวกมีแน่นอนนะครับ จูนดีๆ นะครับเซ็ตช่วงรถดีๆหน่อยนะครับนะช่วงรถก็ ถ้าคันเขียวก็ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็รถที่ผมมาทำก็ที่ผมก็จะเป็นรถ ทรงประมาณนี้หมดเป็นทรงตลอนะครับ ก็อันนี้ลูกค้า นี่ครับผมทำแบบ อย่างข้อเหวี่ยงเนี่ยผมพิเศษตรงไหนให้รู้ไหม ข้อเหวี่ยงนี่นะครับ เห็นไหมตรงนี้มันใหญ่ใช่ไหม เพราะเวฟเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องแขนขาดนะครับ นะเราได้ทำการ modify แขนใหม่นะครับ ทำตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น แล้วใส่ลูกปืนแดดนะลูกปืนแดดเนี่ย จะลื่นกว่า ลูกปืนเวฟนะครับ แล้วเราก็ได้แขนใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าตรงเนี้ยเราได้ทำใหม่นะครับ ก็จะช่วย save แขนข้อเหวี่ยงมันอาจจะขาดนะครับแต่อาจจะขาดช้าลง <coughs> เวฟเนี่ยยังไงก็ขาดแต่ขาด ก็ใช้ได้นานนะครับ ก็พอใส่ลูกปืนแดดเนี่ยเราก็ไปล้วงแข้งฝั่งละมินเพราะเวฟเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยแข้งมันจะหลวมอยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องไปตีบ่าลูกปืนเราไปล้วงแข้งเลย นะ ล้วงแข้งใส่ลูกปืนแดดเลยนะตัวเลขตรงนี้ก็ตัวเดียวกับตัวเลขเดียวกับเวฟนะครับ ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับแค่ไปล้วงแข้งอย่างเดียว ก็ เหวี่ยงเนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยตอนหลังๆส่วนใหญ่ที่ผมทำนะผมจะใส่แขนใหญ่ให้เลยนะช่วยความคงทนเพราะว่า รถเนี่ย ที่ผมทำนะเป็นสไตล์ขี่เล่น ก็จะมีไดสตาร์ทนะไดสตาร์ทพอไดสตาร์ทปุ๊บมีไดสตาร์ทเนี่ย weight มันหนักมาก ค่อนข้างหนักมากนะครับ โล8โล9นะ โล8โล9อ่ะ พอนั่นก็แขนก็รับ แขนฝั่งเนี่ยจะรับน้ำหนักจากจานไฟเยอะเราก็ได้ทำการ โมแขนให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อช่วย save เครื่องยนต์ของคุณนะ แต่คุณต้องทำลูกปืนประคองด้วยนะครับนะเวฟ ไม่ทำเนี่ยพอขึ้นลูกใหญ่ๆเนี่ยไม่อยู่หรอกนะต้องทำลูกปืนประคองด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถ open นะครับนะผมมาใช้ไดสตาร์ทอยู่นะครับ ผมมาใช้ไดสตาร์ทสตาร์ทมือติดปกตินะครับ ก็ แบบว่า ลูกค้าอยากสตาร์ทนิ่มๆ นะไม่ต้องมากระทืบสตาร์ทตีน สตาร์ทไม่ดีแขน ขาหักอีกนะ ดีดกลับตีขาหักอีกเอา
แข่งแตก
ขาหักไม่พอแข้งแตกอีกนะ
โอเวียงขาดนะ
เราก็ส่วนใหญ่ทำรถเราจะทำออกแนวรถแบบ ขี่
VIP หน่อยป๋าหน่อยป๋าหน่อย
แบบ touring อ่ะขี่ใช้งานแบบสตาร์ทแบบ นิ่มๆนะครับนะส่วนไดสตาร์ทเนี่ยสนใจสั่งได้นะครับ
นั่งระวัง
ไดสตาร์ทที่เราเนี่ย ลูก70 71 72 73เนี่ยเรายังสตาร์ทนิ่มเลยนะครับนะ แค่แบตคุณแรงอย่างเดียวนะครับนะสตาร์ทนิ่มแน่นอน แบตก็ถ้าใช้ดีเนี่ยแนะนำให้คุณเปลี่ยนเป็นแบต <coughs> CBR 150 นะครับหรือว่า PCX 150 ไฟจะแรงหน่อยนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับบางชุดทากาวบางยังไม่บอกราคา
ชุดนี้เนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยเนี่ยชุดนี้จะอยู่ประมาณ อันนี้เขาซื้อขาดหมดเลยนะ ฝาก็จะอยู่ 9,500 ก็เหวี่ยงอยู่ที่ 4,000 4,400 นะพร้อมทำแขนใหญ่ด้วยอยู่ที่ 4,400 นะครับ 4,400 ลูกปาดหัวลบวาล์วจะอยู่ 1,000 บาทนะ ลูกปาดหัวลบวาล์วจะอยู่ เป็น4วาล์วนะลูกสูบปาดหัวลบวาล์ว เราเซ็ตหัวลูกไปให้เลยเซ็ตเบ้าฝาไปให้นะครับนะ เราเซ็ตเบ้าฝาไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ฝาเนี่ยอยู่ 9,500 ลูกอยู่ 1,000 ประเก็นอีก400นะครับ เสื้อตีปอกลูกเนี่ยเสื้อตีปอกเนี่ย อันนี้จะเป็นปอกแข็งนะครับ <coughs> ร้านผมเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเป็นปอกแข็งนะครับนะเพราะว่าเวฟเนี่ยมันงัด แล้วทำให้ปอกสึกง่ายนะครับควันมันไหลง่ายเราก็ใช้ปอกแข็ง ปอกแข็งพิเศษนะครับคือคว้านเนี่ยปล่อยได้ทีละ 0.25 นะเกินนั่นเนี่ยเครื่องเบรกเลย นะ ค่อนข้างแข็งมากนะครับ ก็จะใช้งานได้ทนๆเนี่ย ตีปอกลูกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,600 บาทนะครับ แล้วก็จะมีชุดลูกปืนประคองไปด้วยนะชุดนี้จะอยู่ เนี่ยพร้อมน็อตอะไรเรียบร้อยนะพร้อมลูกปืนนะครับ นะ ก็จะอยู่300 บาท นะ น็อตของผมนี่ตรงแน่นอนนะครับนะขึ้นจาก CNC ขึ้นเป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับนะผม test แล้ว ถ้า test ไม่ผ่านเนี่ย เพราะผมว่าผมจะไม่เอามาขายนะครับนะ ตัวนี้ค่อนข้างแม่นยำมากนะผม test แล้วนะเข็มกระดิกประมาณ3 ขีดถือว่า ค่อนข้าง
มันหยับ
แม่นยำนะครับ3ขีดนี่ถือว่าน้อยมากนะครับยังไม่ถึงจุดนะครับ รวมๆแล้วชุดนี้ก็เท่าไหร่ 9,500 4,500 14,000 14,000 15,000 15,000 15,000 อันนี้ 1,600 16,600 16,900 บาท 17,300 บาทนะครับชุดนี้นะครับนะ <coughs> คือคุณไปเนี่ย คุณไปทากาวประกอบได้เลยนะครับนะเราก็จะเซตให้ตั้งแต่ ข้อเหวี่ยงเสื้อ ปะเก็น นะหัวลูกสูบ แล้วก็เบ้าฝาเราเซตไปให้เรียบร้อย พอร์ตเผินนี่เราเก็บมาให้เรียบร้อยนะเก็บทิศทางรูนะครับนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นชุด100 GPS 190 บวกนะครับนะสเตอร์ 16 28 น้องๆท่านใดสนใจนะครับ
หัวฉีดใช้เบอร์อะไรครับบาง
หัวฉีดเนี่ย
เพื่อ
ผมใช้อยู่10ไม่ใช่ ER6 นะครับใช้กล่อง stand alone นะผมใช้ ER6 เรือน CBR 250 10 นะครับนะ สนใจสำหรับคนไหนสนใจที่จะสั่งเพิ่มสั่งได้นะครับ เรือน CBR ครบชุดเนี่ยของแท้นะครับ ก็จะอยู่ 2,800 บาทนะหัวฉีด ER6 นะครับ ก็จะอยู่ 950 บาทนะ เป็นหัวฉีดแท้นะครับ ก็สำหรับน้องๆท่านใดสนใจก็ติดต่อ ทางเพจช่างเซะมองเทพ เพจช่างเซะมองเทพ kingdrag แล้วก็ Facebook ช่างเซะมองเทพนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของช่างเซะมองเทพนะ อย่าลืมกด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ไอ้รูปหล่อไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะ
<laughs>
มากับมกรุงเทพบางเซทีม NGO 3 ปีซ้อนบางเซวินชายาสโรงบินเข้ามาเช็คที1 ใน 3ของประเทศนี่แหละเพชรเม็ดจริง